เบรกที่สองของ ECON BIZ นะคะ ไปดูสมรภูมิที่ร้อนแรงนะคะ อย่างตลาดอสังหาริมทรัพย์ไทย ถูกเรียกว่าตอนนี้ถูกเรียกว่าสงครามราคาแล้วนะคะ สถานการณ์นี้ทำให้สถาบันการเงินแล้วก็ แบงก์พาณิชย์เองก็ออกมาบอกว่าเป็นภาวะที่แย่ที่สุดในรอบศตวรรษนะคะคำถามก็คือว่าปัญหานี้เกิดจากอะไรและเรากำลังเดินตามรอยวิกฤตอสังหาของจีนด้วยหรือเปล่านะคะพูดคุยกับดร.Sopon Pornchokchai ประธานศูนย์ข้อมูลวิจัยและประเมินค่าอสังหาริมทรัพย์ไทยบริษัท Agency for Real Estate Affairs จำกัดในฐานะผู้ประเมินค่าสินทรัพย์ค่ะ สวัสดีค่ะ ดร.โสภณคะ
สวัสดีครับผมโสพลพูดครับ
ค่ะ ตอนนี้หลายฝ่ายบอกว่าตลาดอสังหาในบ้านเรา หนักสุดเลยในรอบศตวรรษ
ครับผม
แล้วก็กังวลจังเลยว่าจะเกิดสงครามราคาในหลายโครงการ ดร.โสภณมองเรื่องนี้ยังไงคะ
ก็หนักสุดในรอบศตวรรษศตวรรษหนึ่งมันหนึ่งร้อยปี มันจะเป็นหนักสุดในรอบศตวรรษได้ยังไงผมยังนึกไม่ออกเหมือนกันนะครับอ่านข่าวเขาเหมือนกันอาจจะพูดไปเอ่อ
อืม อืม
พูดไปอย่างนั้นหรือเปล่า <laughs> ไม่แน่ใจนะครับเพราะว่า
อืมค่ะ
หนึ่งศตวรรษนี่ตอนนี้มันปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปดถ้ากลับกลับไปถึงปีพุทธศักราชสองพันสี่ร้อยหกสิบแปดนะสมัยสงครามหลังสงครามโลกครั้งที่หนึ่งเรื่องอะไร มันจะแย่ขนาดนั้นยังไงแล้วก็ช่วงสงครามโลกครั้งที่สองนี่ปั่นป่วนไปหมดเลยอะไรเงี้ยเนี่ยกับบ้านเรามีระเบิดเถิดเทิงแย่ๆนะแล้วก็อะไรต่างอีกหลายหลายเหตุการณ์เนี่ยครับอาจจะบอกว่ามันแย่ในรอบศตวรรษนี่มันก็เป็นเรื่องที่อาจจะ พูดไปเยอะไปหน่อยอะไรเงี้ยเนี่ยครับอาจจะไม่ไม่ได้ย่ำแย่ปานนั้นนะครับ
อืมค่ะ ไม่ย่ำแย่ขนาดนั้น งั้นณเวลานี้เป็นยังไงคะ
ครับผม
ดร.โสภณคะ
ก็อาจจะจะชะลอตัวไปเพราะว่าอสังหาริมทรัพย์นี่มันแปลเป็นเรียกว่าเป็นตัวแปรตาม นะตามภาวะเศรษฐกิจคือถ้าเศรษฐกิจดีคนก็ซื้ออสังหาริมทรัพย์ซื้อทองหยองใส่ซื้อรถ ซื้ออะไรพวกนี้เนี่ยครับนะไว้ประดับบารมีอะไรก็ตามเนี่ยแต่ถ้าเกิดสถานการณ์เศรษฐกิจไม่ดีก็ไม่ซื้อนะก็เป็นเรื่องที่ขึ้นอยู่กับภาวะเศรษฐกิจดังนั้นที่มีพวกนักพัฒนาที่ดินบางกลุ่มบอกว่าเนี่ยเราต้องกระตุ้นอสังหาริมทรัพย์เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจอันนี้เป็นคำพูดที่หลอกลวงไม่เป็นความจริงนะครับก็คือว่าถ้าเศรษฐกิจดีคนจะซื้ออสังหาริมทรัพย์ต่างหากเราจะไปกระตุ้นเศรษฐกิจแล้วก็ทำให้เศรษฐกิจดีเนี่ยมันเป็นสิ่งที่มันเป็นไปไม่ได้อะไรเงี้ยนะครับ
ค่ะ แต่ตอนตอนนี้ก็จะเห็นว่ามีหลายโครงการเลยนะคะ
ครับผม
ออกแคมเปญต่างๆ
ครับผม
ก็เลยเป็นความกังวลใจว่าหลายโครงการที่เขาก็พยายามที่จะแบบมาทำราคากันแบบเนี้ย
ครับ อืม
มันจะเป็นสงครามราคาได้ไหมคะ มันแล้วสงครามราคาในภาคอสังหาเนี่ย มันจะเกิดขึ้นได้มันจะต้องมีเงื่อนไขอะไรบ้าง
ครับผมอย่างตอนนี้ที่มีการลดราคาชัดเจนเนี่ยนะครับก็คือพวก บ้านราคาแพงๆอย่างเช่นราคาสามสิบล้านลดมาสามล้านอะไร คือลดไปประมาณสิบเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ยเนี่ยนะครับอย่างนี้มีลดจริงเป็นล้านก็มีอะไรแบบนี้นะครับแต่ว่าอันนั้นเป็นพวกบ้านแพงๆเนี่ยก็อาจจะ อยากจะลดเพราะว่าจะได้แบบตัดอวัยวะเพื่อรักษาชีวิตนะทำนองนั้นก็คือว่าบริขายเกือบจะหมดอยู่แล้วเหลือสุดท้ายเนี่ยก็เลยลดราคาลงมาแต่ว่าในกรณีบ้านทั่วๆไปเนี่ยครับไอ้การลดราคาเพื่อที่จะแบบว่าหั่นราคาเป็นสงครามราคานี่ในความจริงไม่มีนะครับ แต่ว่าเราเราดูข่าวดูป้ายคัดเอาท์ทั้งหลายเนี่ยก็จะบอกว่าโอ้ตอนนี้เนี่ยนะราคามันลดลงมาเหลือ สี่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์หกสิบเปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ยเนี่ยนะครับแต่ว่าความจริงแล้วเนี่ยที่ศูนย์ข้อมูลวิจัยและประเมินค่าอสังหาริมทรัพย์ไทยบริษัท Agency for Real Estate Affairs ของเราไป survey เนี่ยเราก็ survey ทุกไตรมาสเลยนะเราจะเห็นได้ว่าราคาอย่างเช่นครึ่งปีที่ผ่านมาเช่นสิ้นปีหกเจ็ดที่ผ่านมามาถึงกลางปีหกแปดเนี่ยราคาที่เขาบอกเนี่ยมันไม่ต่างกันราคาปีสิ้นปีหกเจ็ดเลยเพียงแต่ว่าป้ายก็อาจจะบอกว่าเนี่ยขายราคาสามล้านลดจากสี่ล้านแต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยเมื่อปลายปีที่แล้วก็ขายราคานี้ หรือว่ามีลดบ้างแต่ก็ลดนิดหน่อยอะไรเงี้ยหมายว่าเป็นแค่เพียงแค่เขาบอกไว้เฉยบอกผ่านไว้อะไรเงี้ยนะครับถ้าคนที่ไม่รู้ราคาก่อนหน้านั้นเป็นเท่าไหร่เนี่ยก็จะตกตกใจคิดว่าราคามันลดจริง นะแต่ก็คือการที่พูดอย่างนี้เพื่อว่ากระตุ้นให้คนไปซื้อเฮ้ยมันลดตั้งเยอะแต่แท้จริงแล้วไม่ได้ลดลดเยอะอย่างที่เขาพูดนะครับ
อืม ค่ะก็เป็นเป็นเหมือนกลยุทธ์ระยะสั้นเพื่อระบายสต็อก
อืมใช่ครับเราจะได้ระบายสต็อกแล้วก็หรือว่าโละไปเลยนะขายของที่มันแบบสุดท้ายแล้วอะไรก็ลดไปหรือว่าบางทีเข้าไปถึงก็จะบอกว่ามีลดแค่บางหน่วยนะครับหรือว่าเออสิบหน่วยบริหมดพอดีแล้วอะไรเงี้ย
ใช่ไหมคะ
<laughs> ประมาณนั้นหรือในคอนโดก็อาจจะแบบในมุมที่มันมุมอับหรือว่าห้องที่มัน
อืม
รูปร่างไม่สวยอะไรเงี้ยเนี่ยก็อาจจะมีลดบ้าง นะแต่ว่าถ้าโดยปกติแล้วที่แบบว่าต้องหั่นราคาเพื่อ จะแย่เนี่ยคงจะไม่ถึงขนาดนั้นนะครับ มีกรณีตัวอย่างอย่างหนึ่งก็คืออย่างเช่นตอนวิกฤตเศรษฐกิจปีพุทธศักราช
ค่ะ
สองพันห้าร้อยสี่สิบ อะไรเงี้ยครับเมื่อประมาณ ยี่สิบแปด ปีที่แล้วเนี่ยเออตอนนั้นเนี่ยราคาก็ลดอะไรเงี้ยนะครับทีนี้ตอนนั้นมีการจัดประมูลบ้านของปรสเนี่ยครับของ ทางสถาบันการเงินต่างๆเนี่ยก็ปรากฏว่าราคาที่มีการประมูลออกไปเนี่ยครับมันเท่ากับประมาณสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาตลาด นะอันนี้ก็แสดงว่าเอ่อแสดงว่า ตอนขนาดเกิดวิกฤตขนาดนั้นเนี่ยนะครับราคาจะลดไปประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นสำคัญนะครับไอ้เรื่องที่ลด สะบั้นหันแหลกเลยเนี่ยมันเป็นแค่กลยุทธ์นะครับ
ค่ะนั่นก็คงไม่ถึงกับเพราะว่าก็มีคนพูดถึงว่าระวังจะฟองสบู่แตกนะ
คือครับอันนี้อาจจะเป็นคำพูดที่คำพูดที่ผิดอีกเหมือนกันนะครับฟองสบู่แตกแสดงว่ามันมีฟองสบู่ฟูๆเข้ามาใหญ่เลยนะแต่ตอนนี้
เหมือนกัน
<laughs> มันไม่มีฟองสบู่มันแห้งๆอะไรเงี้ยครับเพราะว่าโครงการต่างๆก็ขายไม่ค่อยดีคนก็อาจจะไม่ค่อยเปิดตัวโครงการเท่าไหร่ดังนั้นก็เลยไม่มีฟองสบู่นะแต่ถ้าเกิดมีฟองสบู่ก็คือยุคยุคที่แบบว่ามันเฟื่องฟูกันมากสร้างกันใหญ่เลยอะไรเงี้ยเนี่ยครับกลายเป็นฟองสบู่แต่ตอนนี้เราก็รู้อยู่ว่าเศรษฐกิจไม่ค่อยดีปกติปีปีนึงเนี่ยมีการเปิดตัวโครงการใหม่ แต่ที่เป็นที่อยู่อาศัยเนี่ยในกรุงเทพมหานครและปริมณฑลเนี่ยประมาณสักหนึ่งแสนหน่วย แต่ว่าตอนที่เกิดวิกตอนที่เกิดภาวะเศรษฐกิจที่ถดถอยมาในปี
ค่ะ
หกเจ็ด หกแปด เนี่ยมันเหลือแค่ประมาณ หกหมื่น หน่วยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แล้วก็ปี หกแปด เนี่ยคาดว่าอาจจะเหลือสักประมาณ ห้าหมื่น หน่วย นี่แสดงว่าเขาเปิดตัวลดลงมาครึ่งต่อครึ่งหรือเกือบครึ่งอะไรอย่างเงี้ยอันนี้แสดงว่าเขาก็ปรับตัวเพื่อไม่ให้แบบว่ามีฟองฟองสบู่เกิดขึ้น ดังนั้นตอนนี้ก็เลยไม่มีฟองสบู่นั่นเองครับ
อืมค่ะขอความรู้ดรโสภณหน่อยค่ะช่วงที่ปี
ยินดีครับ
สองพันห้าร้อยสี่สิบ ตอนนั้นก็อาจจะตลาดอสังหาก็ค่อนข้างแย่เนาะ
ใช่ครับแย่มากเลยครับ
แต่พอผ่านปีนั้นมา ว่าถึงปีนี้ผู้ประกอบการอสังหาของเราก็น่าจะมี มีข้อเขาเรียกว่ามีประสบการณ์หรือว่าเรียนรู้จากตรงนั้นอยู่แล้ว
ใช่ครับ
อืม
เขาก็ต้องรู้จักเรียนรู้เพราะว่าเอ่อที่รอดมาได้เนี่ยพวกนี้เขาก็จะมีความรู้เรื่องเกี่ยวกับ การเงินก็คือเราจะได้วางแผนได้เนี่ยครับถ้าเราไม่รู้เรื่องการเงินเราก็วางแผนไม่ถูกบางทีดินเหมือนกับหมูงูกินหางเนี่ยก็สุดท้ายไม่ได้ตังค์เลยอะไรเงี้ยนะครับนี่อย่างที่เขาได้เรียนรู้คือว่ามันต้องรู้จักการคาดการณ์อนาคตเราจะเห็นว่าอนาคตเวลาอนางอมันจะเป็นอะไรเนี่ยครับต้องคาดการณ์เป็นถ้าคาดการณ์ไม่เป็นเนี่ยมันก็อาจจะทำให้เราเอ่อเสียหายได้นะครับ
อืมค่ะทีนี้ก็มีคนไปเปรียบเหมือนกันเปรียบเทียบว่าตลาดอสังหาริมทรัพย์บ้านเราเนี่ยเอ๊ะ
ครับผม
น่าสงสัยเหลือเกินว่าอาจจะเดินตามรอยจีนด้วยไหมอาจารย์อ่าดรโสภณมองยังไงคะมันมีจุดเหมือนไหมมีจุดต่างกันยังไงไหมคะ
ครับ ครับก็อาจจะเป็นบริบทที่แตกต่างกันไปบ้างที่ผมก็เพิ่งกลับมาจากเมืองจีนเมื่อคืนวันศุกร์ที่ผ่านมาที่นี่เองเนี่ยนะครับก็ที่เมืองจีนนี่ไปถามราชการก็บอกว่าเศรษฐกิจใช้ได้นะแต่ถามผู้ประกอบการชาวบ้านต่างก็บอกว่าค่อนข้างจะแย่เพราะว่ามันก็มีสงครามทางการค้าระหว่างไทยกับระหว่างจีนกับอเมริกาอะไรเงี้ยเนี่ยครับมันจะคล่องตัวเหมือนเมื่อก่อนเนี่ยคงจะยากอะไรเงี้ยนะครับดังนั้นเศรษฐกิจอสังหาริมทรัพย์จีนเนี่ยก็เลยแบบว่าเฟื่องเอาก็เลยแบบว่าฟุบๆไปหน่อยเนี่ยครับ
ค่ะ ค่ะ
นะก็เลยทำให้ สภาพเป็นอย่างนั้นเมืองไทยเราก็คล้ายๆกันอย่างเช่นนักท่องเที่ยวไม่ได้มาเมืองไทยมากเนี่ยก็ส่วนหนึ่งก็เพราะว่าเศรษฐกิจจีนไม่ค่อยดีเขาก็เลยไม่ค่อยออกมาเที่ยวเท่าไหร่นะครับแล้วก็บอกว่าเขาก็พยายามที่จะมีการเที่ยวกันภายในประเทศเงินทองจะได้ไม่รั่วไหลนะอาจจะซื้อขนมยายดีกว่าอะไรเงี้ยนะครับตอนนี้ภาวะของจีนกับไทยอาจจะใกล้เคียงกันแต่ถ้าเราไทยกับเวียดนามอาจจะไม่ใช่เพราะเวียดนามกำลังคึกคักใครใครก็ลงไปลงทุนที่นั่นหรืออินโดนีเซียใครใครก็ไปลงทุนที่นั่นอาจจะเศรษฐกิจคึกคักไม่เหมือนบ้านเรานะครับ
อืม ค่ะแต่ว่าในมุมของตลาดอสังหาอะคะ
ครับผม
อย่างจีนเองเขาก็โอ้ เราก็เห็นรู้กันอยู่ว่าตลาดอสังหาเขาก็ย่ำแย่มากๆเลยนะคะอย่างเราเองเนี่ย
ครับ
เรามีจุดเหมือนจุดต่างยังไงกับเขาไหมคะ มีปัจจัยอะไรที่ที่จะป้องกันไม่ให้เกิด
ครับ
เพราะว่าก็มีคนเปรียบเทียบเหมือนกันว่าเออเราอาจจะเดินตามรอยจีน
เออจริงๆเราจะเราจะเริ่มตามรอยญี่ปุ่นอะไรเงี้ยนะครับนะผมไปสอนหนังสือที่ญี่ปุ่นมาแล้วปีสองพันสามสิบกว่าเนี่ยผมก็จะเห็นพัฒนาการต่างๆมาเศรษฐกิจของญี่ปุ่นอาจจะชะลอไปเนื่องจากว่าคนออกไปลงทุนเมืองนอกในการลงทุนในประเทศอาจจะน้อยกว่าแล้วก็ค่าเงินก็แข็งในสมัยนั้นอะไรเงี้ยเนี่ยนะครับแล้วก็การเติบโตก็มีน้อยนะบ้านเราก็อาจจะใกล้ๆกันเนี่ยครับเดี๋ยวนี้เราดูโรงงานต่างๆเนี่ยย้ายไปอยู่เวียดนามอินโดอะไรต่างๆกันเยอะเนี่ยแล้วก็ขณะเดียวกันเงินนอกนอกระบบอะไรต่างๆก็ไหลออกนอกประเทศปีปีนึงก็เยอะอย่างที่เราได้ข่าวกันมาเนี่ยครับดังนั้นเศรษฐกิจเราก็จะซึมไปเรื่อยๆนะถ้าไม่มีการกระตุ้นให้แบบว่ามีนักลงทุนมาลงทุนในบ้านเราเยอะๆนะเช่นถ้ามาลงทุนในภาคอุตสาหกรรมไม่ได้ก็มาลงทุนในภาค
อ๋อค่ะ
infrastructure เช่นทำรถไฟฟ้าทางด่วนอะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจได้ดีอะไรเงี้ยเนี่ยครับถ้าไม่มีการลงทุนอย่างนี้เยอะๆหรือขณะเดียวกันเนี่ยเราก็ไม่สามารถส่งออกได้เต็มที่เหมือนเมื่อก่อนอะไรเงี้ยเนี่ยนะครับนะเราก็อาจจะเศรษฐกิจก็จะชะลอตัวไปได้นะเราทำไงให้มีกระตุ้นเศรษฐกิจเพื่อให้อสังหาริมทรัพย์เราเติบโตไม่นั้นเนี่ยมันก็ซึมยาวอย่างที่ญี่ปุ่นซึมยาวอย่างเงี้ยนะครับ
อืมค่ะ อย่างล่าสุดก็ มีลดดอกเบี้ยแล้วนะคะ ดรโสภณอ่าก็อาจจะเป็นมาตรการหนึ่งที่หลายฝ่ายก็จับตาดูอยู่ในที่สุดก็ลดแล้ว
ครับ อืม
มาตรการนี้จะช่วยกระตุ้นความต้องการซื้อบ้านคอนโดได้จริงไหมคะ หรือว่า จำผลกระทบมันจะจำกัดไหม เพราะว่าปัญหาในตลาดมันก็อาจจะลึกกว่าระดับ เรื่องของดอกเบี้ยหรือเปล่า
จริงๆแล้วเราน่าจะลดดอกเบี้ยมากกว่านี้อีกนะครับคืออย่างไต้หวันแบบเดือนที่แล้วผมก็ไปไต้หวันมาเนี่ยที่ไต้หวันเนี่ยนะดอกเบี้ยเงินฝากเนี่ยอาจจะประมาณสักหนึ่งเปอร์เซ็นต์กว่าๆเกือบสองเปอร์เซ็นต์ดอกเบี้ยเงินกู้ก็ประมาณสองเปอร์เซ็นต์เศษๆอะไรเงี้ยนะครับดังนั้น ช่วงห่างระหว่างดอกเบี้ยเงินกู้เงินฝากแค่เปอร์เซ็นต์เดียว แต่ของเราเนี่ยช่วงห่างระหว่างดอกเบี้ยเงินกู้เงินฝากเนี่ยจะสามเปอร์เซ็นต์ สี่เปอร์เซ็นต์แล้วแต่เนี่ยครับซึ่งถือว่าค้ากำไรเกินควรนะขนาดพวกนายหน้าอสังหาริมทรัพย์เนี่ยผมก็ไม่ได้เป็นนายหน้านั่นก็อาชีพที่สุจริตเนี่ยครับนายหน้าก็ได้ ค่าคอมมิชชั่นประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ แบ่งกันไปแบ่งกันมาจะเหลือแค่เปอร์เซ็นต์เดียวแต่นี่แบงค์เฉยๆเนี่ยมีได้ส่วนต่างของดอกเบี้ยตั้งเยอะอะไรเงี้ยนะครับจริงๆเราควรจะลดดอกเบี้ยเงินกู้ลงมานะดอกเบี้ยเงินฝากก็อาจจะห่างกันไม่มากนักเช่นประมาณสัก หนึ่งถึงหนึ่งถึงไม่เกินสองเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันก็ทำให้ เศรษฐกิจมันกระตุ้นได้ทางหนึ่งสำคัญอาจจะโดยที่แบงก์รัฐลดไปก่อนนะแล้วก็ให้แบงก์เอกชนตามถ้าแบงก์เอกชนไม่ตามแล้วก็แบงก์นอกมาช่วยแข่งขันมันก็จะลดลงมาเองแต่ธุรกิจแบงก์มันธุรกิจกึ่งผูกขาดนะครับอย่างอินเดียเนี่ยดอกเบี้ยเงินฝากเนี่ยอาจจะประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เศษดอกเบี้ยเงินกู้ แปดเปอร์เซ็นต์ กว่าๆก็ห่างกันแค่เปอร์เซ็นต์กว่าๆนั่นเองก็ยังทำได้นะแต่ของเรานี่มันค่อนข้างจะ เสือนอนกินไปหน่อยอะไรเงี้ยครับดังนั้นจริงๆควรจะลดดอกเบี้ยเงินกู้ลงมาได้มากกว่านี้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่ลดดอกเบี้ยเงินกู้เนี่ยก็ทำให้การผ่อนชำระเนี่ยหายไปประมาณสัก แปดเปอร์เซ็นต์ ทำให้คนหายใจคล่องขึ้นมากขึ้นเนี่ยครับเป็นการต่อลมหายใจทางเศรษฐกิจอันนี้รัฐบาลควรจะเน้นหรือว่าแบงก์ชาติควรจะเน้นแบบนี้ไม่ใช่แบบผู้ว่า แบงก์ชาติคนเดิมเนี่ยครับไม่ยอมลดหรือว่าให้ลดแต่ดอกเบี้ยเงินฝากดอกเบี้ยเงินกู้ก็ยังลอยๆอยู่อย่างนั้น
ค่ะ หมายความว่าก็อาจจะไม่ได้กระตุ้นให้ตลาดอสังหาริมทรัพย์ไทยเราคึกคักขึ้นเท่าไหร่หรอคะ
ครับแต่ว่าถ้าเกิดว่ามีการกระตุ้นมากกว่านี้นะมีการทำให้มีเอ่อเรียกว่า ลดดอกเบี้ยเงินกู้ได้มากกว่านี้เนี่ยก็จะช่วยได้
อืม
ช่วยได้ดีเนี่ยครับจริงๆควรจะให้ลดเพราะว่า ส่วนทางมันต่างกันเยอะเหลือเกินในบ้านเราเนี่ยครับท่านมีแบงก์ชาติแบงก์นอกมากู้มามา แบงก์นอกมาแข่งขันเนี่ยมันน่าจะดีกว่านี้แต่ว่าธุรกิจบ้านเรามันค่อนข้างจะผูกขาดอย่างเช่นที่ไต้หวันเนี่ยมีสถาบันการเงินอยู่สามสิบแห่งยังมีสถาบันการเงินจากภายนอกมาอีกหลายแห่งเนี่ยครับและมีสถาบันการเงินแบบอื่นๆด้วยดังนั้นดอกเบี้ยเงินกู้เงินฝากต่างกันแค่เปอร์เซ็นต์เดียวของเราต่างกันเยอะเกินไป
ค่ะ ทีนี้ในมุมของผู้ประกอบการด้วยแล้วก็มุมของผู้บริโภคด้วยที่อยากจะซื้อบ้านผู้ประกอบการเองในช่วงที่
ครับผม
เอ่อดอกเบี้ยลดลงแบบนี้เป็นโอกาสหรือว่าเป็นความท้าทายยังไงคะแล้วก็มุมของผู้บริโภคเอง
อืมแล้วก็ดีทั้งสองฝ่ายกับทั้งผู้ประกอบการอืมแล้วก็ผู้ประกอบการแล้วก็ทั้งเอ่อเอ่อชาวบ้านที่ซื้อบ้านเนี่ยนะครับถ้าดอกเบี้ยมันลดลงเนี่ยมันก็ทำให้เอ่อ
เรื่องของดอกเบี้ยที่ต่ำอืม
ต้นทุนทางการเงินของ developer ของคนซื้อบ้านก็ลดลงเนี่ยนะครับอันนี้ถือว่าเป็นอานิสงส์สำคัญที่ทำให้เศรษฐกิจเราดีขึ้นนะเพราะว่ามีการลดดอกเบี้ยนั่นเองแต่ว่าของเรายังลดไม่ไม่เต็มที่นักเนี่ยครับถ้ามีการลดมากกว่านี้เนี่ยน่าจะเป็นผลบวกต่อประเทศชาติเราได้มากเนี่ยครับดังนั้นรัฐบาลต้องพยายามที่จะลดดอกเบี้ยให้ได้มากกว่านี้อีกเพราะว่าช่วงห่างระหว่างดอกเบี้ยเงินกู้เงินฝากยังเยอะและขณะเดียวกันธนาคารทั้งหลายในนี้ก็มีรายได้จากทางอื่นเยอะแยะนะครับปีนึงก็กำไรเป็นแสนแสนล้านดังนั้นเราก็น่าจะมีความรับผิดชอบต่อสังคมมากกว่านี้อีกนิดนึง
อืมแล้วถ้าเกิดลดไม่ได้มากกว่านี้แล้วแล้วล่ะคะดรโสภณมันจะมีเครื่องมืออะไรที่เข้ามาช่วยให้ตลาดมันคึกคักมากขึ้นไหมคะ
อืมอีกอย่างหนึ่งเนี่ยความมั่นใจก็เกี่ยวข้องเหมือนกันเนี่ยครับ
อืม
อย่างทุกวันนี้เนี่ยเรามีพรบการดูแลผลประโยชน์ของคู่สัญญาแต่เป็นแบบว่า voluntary จะทำก็ได้ไม่ทำก็ได้นะดังนั้นเอ่อก็เลยแบบว่าคนงานวางเงินดาวไว้เกิดโครงการมันเจ๊งขึ้นมาเนี่ยเงินดาวก็หายไปเลยศูนย์ไปเลยนะครับแต่ถ้ามีการดูแลผลประโยชน์ของคู่สัญญาเนี่ยเอาเงินดาวเนี่ยต้องเก็บไว้ที่สถาบันการเงินหรือว่าหน่วยงานที่รับเก็บเนี่ยครับถ้าเกิดบริษัทเจ๊งขึ้นมานะเงินดาวก็ยังคืนพร้อมดอกเบี้ยให้กับชาวบ้านชาวบ้านก็มีความมั่นใจในการซื้อบ้านมากขึ้นเนี่ยถ้ามีทุกคนอยู่ในภาคบังคับเหมือนกันหมดว่าทุกคนต้องมีการทำพรบนี้เนี่ยครับปฏิบัติตามพรบนี้เนี่ยก็จะทำให้คนกล้าซื้อบ้านกันมากขึ้นอันนี้ก็เป็นการกระตุ้นให้คนซื้อบ้านได้มากขึ้นเหมือนกันแต่ว่ารายใหญ่อาจจะไม่ชอบเพราะถ้าทำขึ้นมาเนี่ย แบรนด์ของรายใหญ่กับรายเล็กก็จะเท่าๆกันหรือใกล้เคียงกันเพราะว่ามีการคุ้มครองผู้บริโภคเหมือนกันแต่ทุกวันนี้นี่มันมีแต่ รายใหญ่บอกว่าท่านมีชื่อเสียงในวงเล็บอยู่แล้วเนี่ยว่า <laughs> จริงหรือไม่จริงก็ไม่รู้แต่ว่าเราก็มีชื่อเสียงเลยไม่ทำแต่จริงคุณจะทำแล้วก็เป็นภาคบังคับแบรนด์ทุกแบรนด์จะได้มีความใกล้เคียงกันมีความรับผิดชอบต่อสังคมเหมือนกันนะครับ
ค่ะสุดท้ายค่ะดรโสภณเหลือเวลาอีกหนึ่งนาทีดรโสภณช่วยสรุปนิดนึงค่ะว่าณเวลานี้ที่เราที่มีการพูดกันว่าตลาดย่ำแย่มากๆเลยแล้วก็จะเป็นสงครามราคา
ครับผม ครับผม
มันจริงมากน้อยแค่ไหนคะ
ครับตลาดก็ชะลอตัวลงเนื่องจากว่าเศรษฐกิจไม่ดีก็เลยเป็นการเปิดตัวโครงการน้อยลงการซื้อก็น้อยลงแต่การซื้อเนี่ยยังมีมากกว่าการเปิดตัวนะเป็นข้อดีอย่างหนึ่งแสดงว่ามันไม่ได้ย่ำแย่จนเกินไปส่วนสงครามราคาที่มีข่าวมีการลดราคาทั้งหลายเนี่ยเป็นแค่กลยุทธ์อย่างหนึ่งความจริงแล้วเนี่ยถ้าตรวจสอบดูแล้วเนี่ยมันไม่ได้ลดลงอย่างที่เราคาดการณ์มากนักนะครับดังนั้นไม่ต้องห่วงมากมากจนเกินไปครับ
ค่ะ ได้ค่ะวันนี้ขอบคุณดรโสภณมากเลยนะคะ
ครับยินดีครับขอให้มีสุขสวัสดิ์ครับโชคดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ